ฟังคำตอบจากกระทรวงการคลังจากปัญหาที่ขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนแปลว่าอะไร แบบนี้ได้หรือไม่ได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีคำตอบจากกระทรวงการคลัง ในกรณีที่หลายคนเกิดปัญหาว่าระบบแจ้งสถานะว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน แบบนี้ต้องทำยังไงต่อ แบบนี้แปลว่าได้หรือไม่ได้ครับ ซึ่งคำตอบของปัญหานี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกของกระทรวงการคลังได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสถานะดังกล่าวแปลว่าได้ครับ ซึ่งเป็นสถานะที่ได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้โอนเงินให้เมื่อโอนเงินแล้วจึงจะขึ้นสถานะว่าผ่านหรือท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทครับ นอกจากนี้ยังมีแหล่งข่าวรายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทแจ้งว่าเมื่อวานเข้าไปเช็คสถานะของการลงทะเบียนและเจอสถานะดังกล่าวเช่นเดียวกันพอวันนี้มีเงินโอนเข้ามาตอนตี 3ของเมื่อคืนโดยที่ไม่มี SMS หรืออีเมลมาแจ้งล่วงหน้าโดยเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ออกมาตรการนี้มาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครับ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับสถานะที่แจ้งว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นั้นแปลว่าระบบได้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณว่าผ่านเรียบร้อยแล้วครับรอขั้นต่อไปคือการโอนเงินเข้าบัญชีให้นั่นเองถ้าเจอสถานะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับรอรับเงินได้เลย ซึ่งก็มีผู้ที่มีประสบการณ์ที่ได้รับสถานะดังกล่าว ระบบได้ทำการโอนเงินเข้ามาให้ในช่วงตี 3ของอีกวันถัดมาโดยที่ไม่ได้รับ SMS หรืออีเมลแจ้งแต่อย่างใดครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่ลงทะเบียนได้รับการตรวจสอบสถานะผ่านโดยเร็วและได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาททุกๆท่านเลยนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมหรือวิธีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้รับเงิน 5,000 บาทนี้ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ